สวัสดีค่ะ แป้งร่ำศิวนารีค่ะ เจ้าของ full อัลบั้มราตรีลาตินนะคะ เพลงแรกก็คือ One Life Stand นั่นเองค่ะ
อยากได้แบบ one night stand อยากได้แบบ one life stand เธอจะเป็นคนนั้นให้ฉันได้ไหม
ครั้งแรกที่ได้ยินคอนเซปต์ก็รู้สึกตกอกตกใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าปกติแล้วอะเต้นแต่แบบนางเงือกน้อยอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็อมชิดพิศวาสอะไรเงี้ยทุกคนเราก็เลยมีการพัฒนาขึ้นค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเราคิดว่าเราเป็นคนที่แบบเต้นได้แค่ท่าแบบมือไม้แบ๊วๆอะไรเงี้ย เราเห็นท่าเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะทำได้ คอนเซปต์ก็เหมือนว่าเราเป็นผู้หญิงในยามราตรีเป็นชีวิตของวัยรุ่นในปัจจุบันสำหรับผลงานเพลง One Life Stand เพลงนี้คือพี่ปาล์มทำดนตรีนะคะ
สวัสดีครับ ชื่อปาล์มบวรพัฒน์จิมประเสริฐนะครับ เป็นโปรดิวเซอร์เพลง One Life Stand ให้น้องแป้งร่ำนะครับ จะมีความดนตรีจัดจ้านจังหวะก็จะเร็วขึ้น แต่ความแปลกใหม่น่าจะอยู่ที่การร้อง improvise เอื้อนแบบไทยๆ ผสมกับดนตรีที่เป็นลาตินมากกว่า ต้องลองฟังดูครับ
อยากได้แบบ one night stand อยากได้แบบ one life stand เธอจะเป็นคนนั้นให้ฉันได้ไหม ไม่เอาแบบ one night stand อยากได้แบบ one life stand เป็นหนึ่งเดียวในชีวิตของกันและกัน
มันทำรู้สึกชอบมากตอนที่ฟังดนตรีครั้งแรกคือรู้สึกว่าหุยแบบดีมากมันอลังการมากนะคะ feel ว่าเราอยู่ในดิสนีย์เลยรู้สึกว่าแบบชอบดนตรีเพลงนี้มากค่ะ สำหรับแป้งร่ำก็ร้องยากเหมือนกันนะคะ ด้วยความที่มันเป็นเพลงเร็ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรวบคำให้มันเป็นลูกทุ่งฟิวชั่นที่มันมีความผสมผสานทำยังไงก็ได้ให้มันมีความเป็นกึ่งกลางที่ไม่ได้ลูกทุ่งจ๋าไป แล้วก็ไม่ได้ออกสตริงไป จะเน้นในเรื่องของการเต้น แป้งร่ำก็อาจจะไม่เคยเต้นแบบเต็มที่แบบนี้มาก่อน ใช้ตูดใช้เอวใช้สะโพกใช้อะไรใด ๆ แบบเยอะมากๆ แป้งร่ำมองว่าการเต้นลาตินน่ะยากตรงที่ว่าต้องทำยังไงก็ได้ให้มันดูอ่อนหวานด้วย แล้วก็มีความเซ็กซี่แล้วก็มีความแข็งแรงแบบกรุบๆแต่ว่าเราก็เน้นแบบยั่วๆบดๆผู้ชายอะไรประมาณนี้ค่ะ โชคดีมากๆเลยค่ะที่ได้เรียนกับครูฟลุ๊คครูไม้ค่ะ
อยากได้แบบ one night stand อยากได้แบบ one life stand เธอจะเป็นคนนั้นให้ฉันได้ไหม ไม่เอาแบบ one night stand อยากได้แบบ one life stand เป็นหนึ่งเดียวในชีวิตของกันและกัน
ก่อนวันถ่าย เอ็ม วี ก็มีหนักใจแล้วก็เครียดกลัวจำท่าไม่ได้เพราะว่าท่ามันค่อนข้างเยอะมาก รู้สึกว่าเอวมันเคล็ดนะคะ มีการเส้นเอ็นพลิกข้อเท้าพลิกนะคะ แล้วก็หัวเข่าพลิก ข้อมือพลิกทุกอย่างหมดเลย ก็เลยแบบว่าทำให้การออกกำลังกายของเราก็จะได้แค่วิ่งเหยาะๆพออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันรู้สึกว่ากระชับอะไรอย่างงี้บ้างค่ะ แป้งร่ำค่ะ
พ้อยท์ ชลวิทย์ครับ แจ๋วเลยครับ เพิ่งถ่าย เอ็ม วี ครั้งแรก สนุกมาก
อยากได้แบบ one night stand อยากได้แบบ one life stand เธอจะเป็นคนนั้นให้ฉันได้ไหม
เมื่อเช้าเห็นน้องเต้นคือแบบเต้นเก่งมาก แล้วแบบโห
อุ้ย
เอ็ม วี นี้คือแบบอย่าพลาดเลยฮะ เพราะว่าถ้าพลาดไปนี่คือเสียดายแน่นอน
สำหรับผลงานเพลง One Life Stand นะคะที่ปล่อยไปแล้วนะคะ ทุกคนก็เหมือนว่าเอ้ยเราเต้นเก่งขึ้นนะ แล้วก็เขาก็บอกว่าเรามีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดรู้สึกว้าวนะคะ ก็มีพี่เทยก็เข้ามาบอกว่าเฮ้ยเอาใจพี่เทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกแบบดีใจ ขอฝากอัลบั้มแรกของแป้งร่ำนะคะ ลาตรีลาตินตอนนี้นะคะ เอ็ม วี ก็ปล่อยไปแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามนะคะ รับชมและรับฟัง แล้วก็ไปช่วยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ แล้วก็มีchallenge ของเพลง One Life Stand ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปเล่นกันเยอะๆนะคะ
ไม่อยากได้แบบ one night stand อยากได้แบบ one life stand เธอจะเป็นคนนั้นให้ฉันได้ไหม ไม่เอาแบบ one night stand อยากได้แบบ one life stand เป็นหนึ่งเดียวในชีวิตของกันและ